สวัสดีครับ นี้ตรงกับวันที่ สาม มกราคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ ผ่านไปเรียบร้อยนะครับดราม่าสุดๆเลยนะครับ ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน ชิงชนะเลิศนัดที่หนึ่งนะครับ ที่เวียดนามนะครับ นัดที่หนึ่งนะครับ ทีมชาติไทยเรา เราโดนนำไปก่อนแล้วครับ สองประตูต่อหนึ่งดราม่าสุดๆแม่มันสุดๆว่างั้นเถอะฮะเอออย่าว่า อย่างนี้อย่างนั้นเลยโอ้โหเหมือนแบบว่าแหม่ เกมเปิดตั้งแต่นาทีแรกนะครับ ก็ครึ่งแรกมาเนี่ย ห้านาทีแรกหกนาทีแรกเนี่ยโหโดน เวียดนามกดอยู่ข้างเดียวเลยครับ กว่าจะตั้งเกมได้ก็โอ้โหสุดๆเลยครับ ผัดกันลุกผัดกันรับอย่าง เขาเรียกว่าอะไร ตาไม่กระพริบนะครับตาไม่กระพริบ มันครับมันครับคู่นี้สมสมแห่งศักดิ์ศรีครับ ครึ่งแรกเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแบบโหเราเราเล่นรับ รับได้ดีมากเลยครับ เราใช้กลางรับสองตัวนะครับในครึ่งแรกนะครับ มีแวนเดเชอร์วิลเลียมแวนเดเชอร์แล้วก็อัครพงศ์ครับ แล้วก็มีเบนเดวิดโอ้โหเบนเดวิด เบนเดวิดโอ้โหทำไมฟอร์มปังอย่างเงี้ยนะครับน้องเอ้ยไปอยู่ไหนมาเนี่ยแต่แอดมินชอบเห็นตั้งแต่นู้นเล่นที่อุทัยแล้วก็ มีว่าว่าแบมบ้างอยู่ที่ชลบุรีแล้วก็การท่าเรือโอ้โหน้องมาทีมชาติเที่ยวนี้น้องปังมากเลย แบบ เป็นตัวพักบอลเก็บบอลได้สุดๆเลยครับนี่เนี่ยแหละเนี่ยแหละสิ่งที่ทีมชาติไทยต้องการ โอ้มาน้องมายาวๆเลย พอเริ่มครึ่งหลังมานะครับเปิดมาครึ่งหลัง มันเกมมันก็เปิดดีนะครับเกมเปิดแบบ หน้าเขาเรียกว่าอะไรห้ามกระพริบตาใจหายใจคว่ำไป สุดๆในที่สุดเราก็แพ้ความเขี้ยวของเวียดนาม โดนนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ลูกโหม่งของ ศูนย์หน้า ตัวเก่งของเขานะครับแล้วก็เราก็มาพลาด พลาด ลูกล็อกครึ่งสนามของเจ้าเป็ดนะครับก็โดนไป สองศูนย์ แต่ในที่สุดครับในนาทีที่แปดสิบ แปดสิบเอ็ดนะครับเจ้าเป็ดก็มา ล้างแค้นได้ครับมงประตู สองหนึ่ง ประตูนี้เป็นประตูสำคัญมากเลยทำทำให้แบบว่าโอ้โหสุดๆเลยครับ ถึงแม้ว่าเวียดนามชนะ ในนัดแรกนำไป สองหนึ่ง นะครับ กลับมาที่ราชมังคลาเวียดนามเนี่ย เวียดนามเนี่ย ก็จะทำงานลำบากขึ้นนิดนึงเพราะว่าไปเสียประตูที่ ที่ไม่ควรเสีย ในในลูกที่หนึ่ง สองหนึ่งที่ลูกตีไข่แตก สองหนึ่งนั่นนั่นแหละลูกนี้สำคัญมากเลยทำให้เวียดนามทำงานลำบากขึ้นนะครับหากนำอยู่ สองศูนย์ เวียดนามมาราชมังคลาเนี่ย เขาก็จะมีวิธีปิดเกมได้อย่าง เขาเรียกว่าอะไร อย่างสุดๆเลยนะว่างั้นเถอะ ก็เดี๋ยววันที่ห้า สองทุ่มนะครับ วันที่ห้าตรงกับวันอาทิตย์นะครับ อ่า เมื่อวานเนี้ยเปิดขายตั๋วไปไม่กี่ชั่วโมงเต็มแล้วครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน ที่นั่งนะครับ เต็มไปเรียบร้อยแล้ว โอ้โห วีคนี้สุดๆแล้วครับ จ้างเหยี่ยวครับ จ้างเหยี่ยวขึ้น ขึ้นถ่ายมุมสูงให้ดูด้วยนะครับ บี จี บี จี Sport ให้จ้างเหยี่ยวขึ้นไปถ่ายสักสี่ร้อยตัว อยากเห็นมุมสูงสวยเป็นภาพเป็นภาพที่สวยงามแน่นอนนะครับ เนี่ยครับ เราเราต้องผ่านอย่างนี้ให้ได้นะครับ เราเราต้องตอบโจทย์ให้ได้ใน ในรอบ asean ประมาณนี้แหละ หากเราทำได้ดี เราไม่ต้องไปสนใจมากมายครับ เราผ่านความแข็งแกร่ง ใครจะเอาใครมาเตะก็ช่างครับ ให้เราผ่านความแข็งแกร่งนี้เรามองไปว่าเออเราจะไปสู้กับญี่ปุ่นเกาหลีใต้ได้อย่างสูสีบ้าง เราก็ต้องผ่านลักษณะอย่างนี้ไปนะครับ แอดมินบอกว่าเออ ผ่านทีมอย่างฟิลิปปินส์มาได้โอ้โหสุดๆแล้วครับ สุดๆเรากลับมาได้อย่างเงี้ย แล้วก็ค่าเฉลี่ยของนักเตะครับ แอดมินไปนั่งบวกลบคูณหารกันดูนะครับ ไม่เกิน ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับ ทีมชาติไทยชุดนี้ โอ้เด็ดเด็ดมากครับเด็ด ถือว่าเป็นอนาคตที่ดีมากเลย แอดมินชอบเบนเดวิสแล้วก็วิลเลียมเวริเชอร์นะครับ โอ้สุดๆเลยครับ ปังสุดๆเลย แต่ว่าเล่นดีก็แทบทุกคนนะครับ เนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แอดมินคนเดียวนะครับ คิดว่าเป็นสิ่งที่ว่าเรามาถูกทางแล้วอะไรประมาณนี้เวนี้แหละ เวนี้แหละฮะ อืม เราไม่ต้องอะไรมากก็คือ โอ้โห ปั้นเด็กเหล่านี้ขึ้นไปเลยครับ เบนเดวิส โอ้โห สุดยอดเลย นายสุดยอดมากเลย ไปอยู่ไหนมาลูกเอ้ย เพิ่งเห็น แอดมินเพิ่งเห็นนี่ เมื่อวานนี้สุดๆเลยครับ เบนเดวิส สุดๆเลยครับ แล้วก็แพทริกกุตตัฟสันอีกคนหนึ่งนะครับ ที่แหมต้องต้องต้องให้ลงเรื่อยๆเมื่อวานนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ปังหรือว่าอะไรแต่ว่าเป็นตัวที่คอยกดดันกองหลังเวียดนาม หวังว่าอยู่ราชมังคลาเนี่ย น้องจะยิงได้นะครับ ยิงแล้วก็พากองหลังทัวร์ทัวร์ให้ได้นะครับ อ่ะโอเคครับผม คลิปนี้ถือว่ามาต้อนรับราชมังคลาในวันอาทิตย์ก็แล้วกันนะครับผม อ่ะสำหรับวันนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ